สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นะคะพามาดูหลังบ้านนะคะ หลังบ้านแบบสวยๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่คือต้นอะไรเอ่ย นี่คือต้นมะม่วง ยายเขาเรียกว่ามะม่วงอะไรคะ เนี่ยตัวใหญ่สุดเนี่ย เขียวเสวยใหญ่เหรอ ว้าว นี่ถ้าเขาเขาเขาสุกนี่คือเขาหวานเลยใช่ไหม หรือไง ลูกละกิโลเลยนะคะเนี่ย ตัวลูกละกิโลดูยอดเขานิดเดียว เนี่ย กล้าออกนะบนยอดเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ นี่มันก็กลายเป็นความสุขของเราชนิดหนึ่งที่เออเนาะตื่นขึ้นมาอย่างน้อย เราได้รับผลกำไรจาก ต้นไม้นะคะ อ่าเขาออกดอกออกผลให้เราสวยงามเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมนี่ฝีมือของคุณแม่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู อ่า ต้นอีกต้นหนึ่งอันนี้ออกดอกละ ออกผลละเห็นไหม เออก็ไม่ถ้าเราไม่อยากกินเราไม่ต้องเก็บนะคะ ถ้าเราไม่อยากกินเราไม่ต้องเก็บเนาะอันนี้ เป็นผัก ผักบวบ ผักบวบที่คุณแม่กำลังปลูกเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางโน้นดีกว่ามีผักบวบเสร็จแล้วก็มีมะระนะคะ แล้วก็ มีมะระเสร็จแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นอาหารอย่างดีแล้วก็เป็นทั้งยารักษาโรคความดันแล้วก็ อะไรหลายอย่างมากมายเหลือเกินนะคะว้าว สิ่งที่คุณแม่ปลูกไว้นี่คืออะไรคะ ใบ ใบอะไรนะใบย่านาง ใช่นี่คือต้นย่านางค่ะ นี่คุณแม่ปลูกใบย่านางไว้หลังบ้านได้ด้วยโอ้ เลิศสแมนแตนเลย ปลูกยากนะคะถ้าถ้าเขาได้เกิดแล้วก็คือใช้ได้แล้ว แล้วเราก็มาเจอใคร ปึ้งลูกชายของฉัน <laughs> ลูกชายของมามีเอง จริงๆเลยนะ ยิ้มให้มามีก่อนยิ้มให้มามีก่อน เออ รักหนูนั่นแหละ มามีรักหนูคนเดียวนั่นแหละลูก รักหนูรักหนูมากเลย อันนี้เป็นบวบนะคะว่าจะพาทุกท่านมาดูบวบนะยามเช้าบวบเริ่มแตกดอกแล้วนะคะ แตกดอกแล้วคุณแม่ท่านจะไม่ใส่เคมีนะคะใดๆท่านจะปลูกแล้วท่านก็ล่างดินเนี่ยท่านจะใส่เป็นมูลสัตว์นะคะอย่างเช่น มูลวัวมูลโคมูลหมูนะคะมูลไก่นะคะ เนี่ยซึ่งข้างบ้านน่ะเขามีขายมีอะไรหรือถ้าเขาไม่มีขายเขาให้เฉยๆก็ได้นะอันนี้เรามาดูยอดเขานะ อันนี้ดอกเขากำลังจะออกละ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ดอกกำลังจะออกและสวยงามนะคะ อย่างน้อยได้แค่นี้หนึ่งนะคะ ใบเขากินได้ ยอดเขากินได้ ดอกเขากินได้นะคะ อ่า แล้วก็เป็นผักก็ได้ เอาไปแกงก็ได้ เอาไปผัดก็ได้ เอาไปทอดก็ได้นะคะ เนี่ยต่างๆ เหล่านี้กินได้หมดเลยนะคะ แค่เราใส่รั้วให้เขาแบบธรรมชาตินะคะ แต่ว่ากกนะคะ กกของ อ่า กกของต้นผักเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำเป็นหลุมแล้วก็เราจะต้องใส่ไว้ก่อนนะคะ ใส่พวกมูลสัตว์มูลอะไรใบมงใบไม้ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็เอาพันธุ์เนี่ยเอาต้นเขาเนี่ยมาปลูกไว้แล้วก็รดน้ำนะคะ ให้เขาเกิดเองแล้วก็ นั่นเลยค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะคะ ไม่จำเป็นเลย เพราะว่าถือว่าล่างดินเนี่ยเขามีปุ๋ยของเขาอยู่แล้ว เราใส่ปุ๋ยให้เขาคือเขากินเต็มที่อยู่แล้วนะคะ เขาสามารถอยู่ต่อจนจนชั่วลูกชั่วหลานของเขาได้จนเขาล้มตายไป แล้วก็เกิดต้นใหม่มา แล้วก็ พรวนแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปปลูกแบบนี้ค่ะ เป็นวิถีธรรมชาตินะคะ ใส่ครั้งเดียวนะคะ นอกนั้นคือรดน้ำนะคะ ทีนี้เราจะเอาน้ำมาจากไหนนะคะ น้ำมาจากไหนก็คือเราสร้างบ่อน้ำธรรมชาติ นั่นก็คือการขุดสระหลังบ้าน นะคะ แล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูนะคะ